หมดจริงๆครับผม สุดยอดจริงๆครับคนนี้ครับผม
เต็มหน้า
เอาน้ำออกดิเอาน้ำไปไกลๆเลยรุ่นนี้ไม่กินน้ำครับผม
เฮียเต็มหน้า
เดี๋ยวให้ให้ให้ต้องให้เวลามันปรับสภาพเนาะ ให้เวลาปรับสภาพ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับกับยาหม่อง Channel หรือยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับผมวันนี้ผมนะครับมาทำคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์หนึ่งนะฮะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการท้าทายนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับเพราะว่าไม่มีอ่าคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามานะครับบังเอิญว่าวันนี้น้องนะฮะน้องๆบรรดาน้องๆนะครับก็มาเที่ยวหาที่บ้านนะครับก็เลยว่า ทำกับข้าวกินกันนะครับแล้วก็บังเอิญว่าน้องที่มาเยี่ยมหาเนี่ยนะฮะก็คืออ่าน้องโอนะครับซื้อมาม่าเผ็ดมาฝากนะครับก็เลยว่าชวนนะครับน้องอาร์มนะฮะหมูอาร์มนะครับหรือหมูอาร์มแคลิฟอร์เนียนะฮะอาจจะจบหลักสูตรเมืองนอกเมืองนามาอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่เขาจะโม้นะครับผมแล้วก็อยากจะท้านะฮะท้านะครับอาร์ม ท้ากินมาม่าเผ็ดนะฮะทักทายเลยครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อเสียงเรียงนาม ครับผมชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อหมูอาร์มแคลิฟอร์เนีย
หมูอาร์มแคลิฟอร์เนียนะครับผมและอีกคนหนึ่งครับอันนี้โอนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนกับคลิปที่ไปตกปลานิลที่น้ำกกนะครับที่หลายเดือนก่อนนะครับผมโอเคอาร์มวันนี้เดี๋ยว กินมาม่านะครับไหนโชว์มาม่าดิอยู่ไหนมาม่า นี่นะฮะเอามาใกล้ๆดิ มีสองกล่องนะครับก็ได้ความอนุเคราะห์จากโอนะฮะโอเอามาฝากนะครับผมสองกล่องนะครับเพราะว่าผมไม่แข่งนะผมจะให้อาร์มกินคนเดียวเพราะว่าผมมาเคยกินมาแล้วผมเกือบตายนอนไม่ได้ แสบท้องนะครับแล้วก็ถามอาร์มว่า เฮ้ยอาร์มเคยกินไหมอาร์มบอกยังไม่เคยกินเคยกินไหมอาร์ม ไม่เคยเลยนะ เออเป็นไงบ้างวันนี้คิดว่าน่าจะไหวไหม
พร้อม
โอ้เคยกินไหม
เคยครับสามคำน้ำหนึ่งขวด
สามคำต่อน้ำหนึ่งขวดก็เลยอยากท้าอ่าหมูอาร์มนะว่าเพราะว่าอาร์มมันมันบอกว่ามันชอบกินเผ็ดมากนะครับอาร์มเป็นทหารนะครับเป็นทหารอาชีพนะครับก็ก็สมัยเขาอยู่ป่าแคลิฟอร์เนียอะไรนั่นนะเขาอาจจะกินมาก่อนแบบเผ็ดๆแต่อันเนี้ย ผมว่ารับรองมันไม่รอดแน่ๆคืนนี้มัน ผมว่ามันขี้แตกอะมันไม่ขี้แตกมันก็ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลอะ
ผมว่ามันขี้แตกอะมันไม่ขี้แตกมันก็ท้องเสียเข้าโรงบาลอะ
ผมว่านะเพราะว่ามันสุดจริงๆเพราะว่าผมเคยกินละสุดยอดขนาดโอมันบอกกินเผ็ดอะมันยังไม่ไหวมันบอกกินคำหนึ่งอะต่อน้ำสามสามขวด <laughs> โอเคฝั่งมันโมะนะครับโอเคเดี๋ยว ไปต้มน้ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำมาม่าลวกมาม่าให้อามันกินนะครับโอเคเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับผมก่อนไปติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับช่องยาหม่อง Channel หรือยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ นะครับผมวันนี้ก็นะครับมาทำกับโครงกับข้าวนะครับมาทำกับข้าวนะฮะก็อันนี้เป็นข้าวแห้งไก่นะครับข้าวแห้งไก่สูตรขี้เหล้านะครับอันนี้ก็จะเป็นต้มเป็ดไก่เหมือนกันครับอ้าวแกะแล้วเหรอ มาโอเคแกะก็แกะ มาบอกวิธีทำนะครับ เดี๋ยวขอดูข้างในหน่อย นะครับ เนี่ยครับเป็นเส้นดำๆนะครับที่จริงเรื่องของเรื่องอ่ะเส้นมันไม่ค่อยเผ็ดหรอกนะครับผมมันจะไปเผ็ดไอ้ตรงเนี้ย
ตรงนี้
ไอ้ห่าเออไอ้ห่าวะโทษทีครับมันเผ็ดไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมอันเนี้ยฮะเผ็ดนะครับเรื่องของเรื่องนะครับโอเคมูจัดการครับผมวิธีทำหน่อยให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
พริก
เดี๋ยวอันนี้ลวกน้ำที่น่าใส่ที่หลัง
อ่าต้องลวกน้ำก่อน อ่ะคุณเป็นไหมเนี่ย
เป็นครับ ของคุ้นเคยยามสิ้นเดือน
กินแบบแห้งๆอ่ะ
กินแบบแห้งนะ โอ้เจอแบบไหนนะ
แห้งๆถึงน้ำแต่แห้ง
โอ้เจอแบบเป็นเป็นน้ำซดน้ำเหรอ
น้ำก็เผ็ดแต่แห้งเด็ดกว่า
ปิดฝาไว้ก่อนกี่นาทีครับผม ขออีกหน่อยเนี่ยอันนี้น่ากินมากเลยครับข้าวแห้งไก่สูตรขี้เหล้านะครับที่ทำไป อี พี ก่อนๆวันนี้น้องมาบุกถึงบ้านบอกอยากกินข้าวแห้งไก่ขี้เหล้าพี่โอเคงั้นผมก็จัดไปเนี่ยทำเสร็จนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับวิธีการกินเนาะว่าจะท้าหมูอามาว่ามัน มันกินเผ็ดได้ขนาดไหนนะฮะก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ มา โอเคได้เวลา
เดี๋ยวปรุงกันนะครับ
ได้เวลาขึ้นแท่นประหารแล้วนะครับ <laughs> ต้องเทน้ำทิ้งก่อนนะครับเพราะว่าเรากินแบบแห้งนะครับผม อย่าไปเทเทให้มงแบบประมาณกุกกิกกุกกิกอะ ประมงประมงประโอ้โหปาก แบบแห้งๆนะดูดิแห้งยัง
นี่ครับนี่นะครับขูดขิกนะครับ
อ่ะแบบกุกกิกเอาแห้งๆอ่ะแห้งๆแห้งๆปะ
ออกหมดเลยน้ำอ่ะเอาออกหมดเลย
ออกแล้วออกหมดแล้ว ออกหมดแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
นี่ครับ
โอเค นี่ครับอันนี้คือหัวใจของมาม่านะครับผม ถ้าไม่มีอันนี้ก็คือไม่ใช่เป็นมาม่าอาจจะเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้สไตล์คนกินมาม่าบ่อย มาดูขอดูหน่อยดูหน่อย โอ้โหโคตรน่ากินเนี่ย แซ่บขนาดเนาะ
สุดยอด
เอาเอาปากปากข้าไปนั่นน่ะไอ้พริกมันอ่ะเสียดายมันอ่ะ เอ๊ะ
มีอยู่
เมียเอาสู้เลยฟิบฟิบฟิบ อ่ะคนครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ มันกินมาม่า ขออภัยด้วยบางทีอาจจะมีเสียงเพลงมันแทรกเข้ามานะครับเป็นข้างบ้านเขา อาจจะมีงานบุญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ขอดูเส้นหน่อยสิครับผม ขอดมดูดิ ดมดูหน่อยดมดูหน่อย อืมน่ากินอ่ะเอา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 ยัง
มา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้คำสัตย์ปฏิญาณก่อน ข้าพเจ้าจะกินหมดไหมหรือยังไง
พยายามจะกินหมดครับ
ต้องหมดนะครับเพราะว่าน้องมาฝากนะครับเสียดายของนะครับเกือบร้อยบาทนะครับผม โอเคถ้าพร้อมบอกพร้อมนะครับ
มา พร้อม
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม
โอเคไป
อืม
อันอื่นนี่คืออะไร
ร้อนครับ
เหรอ เออได้ยิ้มเลย
ถ้ามดเนี่ยนะ
อืมเป็นไงบ้าง
คำแรกไม่เป็นไร คำต่อไป
เดี๋ยวพูดเลี่ย
น้ำเริ่มมา
เดี๋ยวขอนั่ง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 ให้หน่อยแล้ว มันหัน แบ็คกราวด์แบบนี้เออนั่นแหละอ่ะ
อ่า เอานะ
เอา
มา
โอ้ยเหมือนแบบเหมือนจะมีคนแย่งกินอะไรประมาณนั้นนะนะฮะ
อดอยากครับช่วงนี้
อดอยาก
สิ้นเดือนละ
มันเหมือนกลัวคนแย่งกินนะนะครับ
เปิดเหนียมถ้วยก็ได้นะเดี๋ยวมัน
เป็นไงบ้าง
แซ่บ
ลองเล่าดิ ฮะ อะไรฮะคืออะไร
ก็ ความรู้สึกเหมือน
เหมือนอะไร
เหมือนกินพริกขี้หนูทั้งสวนนะครับ
เอาจริงๆเอาจริงๆ
จริงๆครับ
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
เดี๋ยว มา อ่ะ ต่อ
เรียบร้อย
ไหวบอกไหวครับไม่ไหวบอกไม่ไหวครับผม
ไหวครับ
ขอดูซูมปากนิดนึงขอซูมปาก
เหงื่อออกเหงื่อออกเหงื่อออกแล้วครับ
เช็ดเหงื่อกันเช็ดเหงื่อกัน อะไรคือห้า เหลือเหลือเยอะไหม ค่อยๆกินก็ได้กินหมดดิเนาะ เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน
ก็ค่อยกินแบบมันสมราคาหน่อยกัน
อ่าค่อยๆลิ้มรสความอร่อยเนี่ยของของมาเลเซียนะไม่ใช่ของบ้านเรานะ อะไรวะอะไรวะ ไหนดูดิ อ่ะไม่ไม่ดูข้างใน โอ้ยค่อยๆกินไงสมราคา เอาเว้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว โอ้สักกำกะ
ฮะ อ่ะเป็นไงบ้างรสชาติ
เผ็ด
<laughs> ฮะ
เผ็ด
เอาบอกความรู้สึกมันเป็นไงอ่ะกินเข้าไปคำแรกกับหน้าตอนนี้
คำแรกไม่เป็นไร
อ่ะ
คำต่อไปเหมือนพริกขี้หนูทั้งสวน
รอ ก็คือเห็นบ่นอยากกินตั้งนานแล้วนะฮะอันนี้นะฮะ ก็เลยได้โอกาสเอามาฝากก็เลยจัดให้ซะหน่อย เอ้ยอย่าไปขยี้ตาเดี๋ยวตาบอด
นะ
อย่าไปขยี้ตาเดี๋ยวตาบอด
ขนาดนั้น
อืม
เรื่อยๆครับเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะ ดูดิ
เหงื่อปาดหน้าผาก
เป่าทำไมอ่ะมันไม่ได้ร้อน
มันเผ็ดครับ
มันไม่ได้ร้อนเลยเป่าทำไม
เป่าไปก็ไม่หายเผ็ดครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวเหรอ
เรื่อยๆครับ
จะหมดหรือยัง เฮ้ยจะหมดแล้วเว้ยเฮ้ยต่ออีกกระป๋อง ต่ออีกคำหนึ่ง
ฮะ
ต่ออีกคำหนึ่ง
ใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โหเดี๋ยวดูเหงื่อ ดูเหงื่อครับผม โอ้โห มีแต่คนอิจฉานะครับได้กินมาม่าคนเดียวเลยนะฮะ อืมใจเย็นใจเย็นลิ้มรสค่อยๆลิ้มรสอย่าเพิ่งรีบของดี มันแพง
ซดน้ำมาหมดเลยนะ
เย็นไม่ได้ครับเผ็ด
อืม
ใจเย็นไม่ได้ครับต้องรีบกินเดี๋ยวเผ็ด
เนาะ
เหงื่อเต็มหน้าเลย
เดี๋ยวเขาดูเหงื่อ โอ้โหนี่ ฝนตกมันก็ไม่ได้สาดถึงหน้าบ้านนะ มันอร่อย
น้ำตาปี น้ำตาปี
หมดยัง โอ้ยมีน้ำเลยแอมซดน้ำดิซดน้ำโชว์ดิแหมไปฝึกแคลิฟอร์เนียมา
เอาน้ำออกหมดนี่
ไปฝึกมนุษย์อะไรนะมนุษย์อึ่งอ่างใช่ไหม แค่นี้ชิวๆครับไม่กลัวฮะ อื้อหือ
น้ำน้ำน้ำสดน้ำ
เอานะนะน้ำเอาสน้ำสน้ำสน้ำเอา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 
สดน้ำสดน้ำ
ว้าว
เอาน้ำออกมาหมด
อืม
สดหมดน่ะ
หมดจริงๆครับผม สุดยอดจริงๆครับคนนี้ครับผม
ฮะ
เต็มหน้า
เอาน้ำออกดิเอาน้ำไปไกลๆเลยรุ่นนี้ไม่กินน้ำครับผม
ฮะ
เฮียเต็มหน้า
อ่า
เดี๋ยวให้ให้ให้ต้องให้เวลามันปรับสภาพเนาะ ให้เวลาปรับสภาพ
ดีครับ
อ่ะเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างสมัยอยู่ต่างประเทศไปฝึกทหาร
มาอยู่แคลิฟอร์เนียนะครับไปฝึกมนุษย์อึ่งอ่างครับ
อืม
เมืองไทยมีมนุษย์กบครับแต่แคลิฟอร์เนียมี
เอ๊ะ
มนุษย์อึ่งอ่าง
โอ้ชัดๆอะไรนะ แคลิปอะไรนะ
มนุษย์แคลิฟอร์เนีย
<laughs> อีกทีนึง
รัฐแคลิฟอร์เนีย
เอออยู่ประเทศไหน
สหรัฐอเมริกา
อ๋อใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงครับผม
สองนาทีครับ
ฮะ
สองนาทีครับ
มันจะบ้าเหรอที่ไหนไปแคลิฟอร์เนียสองนาที
คือสองนาทีคือเอาน้ำมาครับ
แล้วเป็นอะไรเนี่ยคือ คือมันร่าง
คือต้องเอาน้ำมารีบน้ำมารีบเอาน้ำมาภายในสองนาทีครับ
ร่างทรงประทับครับผม เออน้ำน้ำน้ำเหลืองน้ำน้ำเหลือง
โอเคเอามา
ไม่ไหวแล้วครับผมไปกินน้ำเก๊กฮวยก่อนครับ
ดีขึ้น
อ่ะเล่าต่อฝึกไปอยู่นู่นกี่เดือนครับผมกี่ปี
ฝึกอยู่ในห้าปีครับ
ฮะกี่ปีนะ
ห้าปี
ห้าปี
ไปหลงอยู่ในป่าครับห้าปี
อ๋อ นึกถึงอ่าง
มนุษย์อึ่งอ่าง
นี่เป็นทหารจริงๆไหม เป็นทหารจริงๆไหมเนี่ย
แบบกูกูปกติมันได้เหรอทำไมต้องสืบเลย
เอ่อ
ขอ
รายการ
ขออภัยที่ไม่สุภาพ
เนี่ยเนี่ย ผมมาทำรายการเนี่ยคือมาถ่ายมาถ่ายให้เพื่อนๆดูทั่วทั่วประเทศทั่วโลกนะครับช่องผมนี่นะ ก็คืออะไรมาทรงมาซีดอะไรเนี่ยทำให้มันสุภาพหน่อยสิครับ
สิบแปดบวก
เออ นี่เกิดอาการชักดิ้นชักงอไม่รู้เป็นอะไร
ช่องนี้สิบแปดบวกนะครับ
องค์จะลงหรือเปล่าครับนี่ มึงเหรอ ไปไหนแล้วผ้าเอา เอา เป็นไงกันบ้างล่ะครับผมกับหมูอาร์มแคลิฟอร์เนียนะครับท้าทายในการกินมาม่าเผ็ดนะครับ <laughs> ซดน้ำสมดเกลี้ยงเลยนะครับผมกลัวคนอื่นแย่งกินนะครับเป็นไงบ้างอาร์มสัมภาษณ์หน่อย
เหมือนกินพริกขี้หนูทั้งสวนนะครับ
รอ ไหวไหมได้ปะ
ไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่
แต่พอแล้วครับ
อีกคำหนึ่งเหลือเหลืออีกคำหนึ่ง เอาไหม
ใจเย็นครับที
ฮะ มันไม่ไหวแล้วเว้ย
ใจเย็นครับ
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวหลังจากนี้มันอาจจะเข้าโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวค่อยค่อยไปติดตามที่โรงพยาบาลแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยาหม่อง Channel ด้วยนะครับหรือยาหม่องเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับวันนี้ผมทั้งสามคนนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไปก่อนนะครับอ้ำโอ้
สวัสดีครับ
นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะมีคลิปอะไร อ่าที่มันดูแบบแปลกแนวหรือว่าพาเที่ยวพาทัวร์พาทำอาหารอะไรต่างๆนะครับก็คอยติดตามอีกทีแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปส่งอาร์มโรงพยาบาลนะครับผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ